ไป ได้เวลายามบ่วงพี่น้องผมกับบ้ามีหนูยาน บุคคลคนนี้กลับมาแล้วสไตล์ของบ้ามีเอาก็ต้องเอาให้ดับแนวเนาะครับเนาะเอาหนู ตัวใด ขันบ่จ้อยตายกับอ้วนตายกับถือบ่วงเท่านั้นเองสไตล์บ้ามีคนที่ติดตามกันมากคักๆอยู่ที่แอปแดงหรือว่าไหวที่ กดเข้าไปช่องอีสานบ้านข่อยเองแอปฟ้าบุญมีซิตี้แล้วก็อีสานบ้านข่อยเองนั่นแหละมีสองช่องทางเอาไปไปลุยกันเลย บ่ได้ก็สิเอาลง ได้ก็สิเอาลงเว้าจาดให้มันเลียนมันตื่นในเห็นหน้าให้มันเลียนกลับห่วงกลับห้างแล้วก็ ให้มันเลียนตามข้อง กาว่าสิมันตำบ่วงตุ่มหล่นนะพี่น้อง โอ้ยห้อยหนูเนี่ย ห้อยหนูหลายมากๆมีแต่ห้อยหนู เฮาได้ไปแล้วสองตัวเนาะครับเนาะอยู่ที่ว่าเฮาสิได้อีกบ่ ส่วนตัวบ้ามีค่อนข้างมั่นใจ ว่าหนูอยู่นี่ดับแนวแท้คันบ้ามีได้มาหาแนวนี้ ถือเด้ออย่าหลุดอย่าขาด บ่ถือบ่ว่าอย่าหลุดอย่าขาดพ่อ หลังนี้เป็นจังได โอ้อยู่ดีสำบายเว้ย เฮาได้แล้วเนาะตัวหนึ่งอยู่ข้างนี้ ก็พอซ้ำซ้ำ จักบ่วงอยู่ไสแน่บาดนี้ ยามทางเทื่องก้อนไปเรื่อยๆบ่หูหรอกว่ามันอยู่ไสแน่ เอ้ามองนี่ว่าที่ไสเหรอ โอกาสถือสูงแล้ว มันคือมาขว้างนี่วะ มันคือมาขว้างนี่วะ โอ้ยมันเห็ดขว้างไม่พี่น้องโคตรฉลาดเลยหนูตัวนี้ นี่มันมาจ่อขว้างนี่บาดนี่ นี่ ว้าว ว้าว หลังนี่ผ่าน หลังนี่ผ่าน เออ เออให้มึงเฮ็ดไป อืมถือคอนเดี๋ยวยางกลับมาถือเลย ยางกลับมาถือเลยแนวนี้ หลังนี่พลาดหลังนี่พลาด โอกาสถือหลังอื่นมี ว้าวว้าว เอานะ สิเก่งคักเก่งแน่ที นี่ เออมันยังไปซ้ำใดใดซ้ำใด อุ้ยนี่ก็สร้างคว้างไม่อีก เฮ้ย หนูตัวนี้ก็เป็นแนวนี้วะ ว้าว ว้าว โอ้ my god โอ้ my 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 โอ้ my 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 อืม มันทะลุลงมาหนีแม่นบ่ มันทะลุลงมาหนีแม่นบ่ เจอเอาไหม เอาไหมเดี๋ยวจัดให้ทางล่างเลย นี่พอท่าแรงต่ำ ประเด็นคือบ้ามีใส่ไปใส่แน่ นี่แหละคือคำถามบาท เฮ้ยนี่ป้องไม่ไม่เลย เอ้า บ่วงค่อยไปใส่ ต้องจัดจัดตามมองมันลงพี่น้องใส่บ่วงนี่แหละครับจำไว้เลยครับจัดตามมองมันลงเลยพี่น้องมันลงใส่เฮาจัดหัน มันมักนี่ ก็ต้องจัดนี่ให้มันมันสิมุดแม่นบ่ มันสิมุดก็จัดให้มัน อืม โอ้นี่ก็คล้องไม่อีก เฮ้ยสรุปสุมีเป็นรอยคล้องเลยเหรอ อยู่ใส่เนี่ย ไปพี่น้องผมไป หมู่บ้านได้อยู่นี่เนาะ ลากบ่วงขึ้นมาพี่ ได้อยู่ช่วงนี้ บ่เป็นหยัง อืมบ่เป็นหยัง อืมห้อยถือ ประเด็นสำคัญคือ ค่อยหนูคือหลายอยู่วะ หลังนี้ก็บ่ผ่าน หลังนี้ว่างได้ อู้หลังนี้ผ่าน เอาเจออย่างนี้อย่างนี้เจอ หลังนี้ผ่านพี่น้อง เออ เออจังสี่ละมึง เอา บ้า หนู มีหนูมีสรุปแล้วมีหนู โอ้ บ้ามีหางไว้ใส่หรอมองพวกนี้ ว่ามันตายลางงางหรอพี่น้อง ว่ามันฆ่าบ่วงลางงางหรอพี่น้องไปเบิ่งกัน หลังสุดท้ายหลังสุดท้าย หืม กูหางไว้ใส่ละ เฮ้ย เฮ้ย อืมจำบ่วงบ่ได้พี่น้อง จำบ่วงบ่ได้พี่น้อง ว่าจะขวางห่างใส ห้อยเหยียบเข้าไปกับบ่มี สวยแล้วโอ้นี่ โอ้ยังดียังดียังดียังอยู่ดี อืม อยู่มองนี่อ่ะสรุปว่าบ่ได้หยังพี่น้องมื้อนี้บ่ได้หยังผ่านอย่างเดียวแต่ว่าคำว่าผ่านอย่างเดียวถูกแน่นอน บ่มื้อนี้กับมื้ออื่น นี่ หลักฐานยังเห็นชัดเจนอยู่นี่เดี๋ยวซ้ำได้อีก อืม มันก็มีมือได้มือบ่ได้เนาะครับเนาะได้สองมือเรียนกันแล้วมันก็ย่านแน่บาดมันก็เฮ็ดคว้างใหม่ แต่ว่าบ้ามีกันนํคือเก่า มึงเสียดคว้างใหม่บ้ามีกันนํคือเก่า อืม เจอความความกันแท้แนวนี้บ้ามีบ่ปล่อย ประเด็นอยู่ที่ บ้ามีห่างไปใส่ถอนระบาด นี่ละมองมันจำบ่ได้ โอ้หลังนี้ก็อยู่ดีเว้ย อืม อืม มันจำไม่ค่อยได้หรอกพี่น้องต้องมายามมื้อเช้า จังว่ากัน โอ้ข้องนี่ไปปักดุมอ้าวโอเค จำได้ตัวนี้ เฮ้ยตัวอยู่นี่อ่ะ โอ้โรยปักลุมปักลุม จำไว้ซอยกันเด้อพี่น้องเด้อหลังนี้ปักนี้ หลังนี้ปักนี้ เอาหลังสุดท้ายโอเคพี่น้องผมเจอกันบาทนี่ หลังนี้ปักนี้ อ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับเอา บ่ได้ก็ถือว่าบ่ได้บ้ามีย่อมนะแหกย่อมถือว่าว่าเข้ามาเลยแต่ว่ามันผ่านบ่วงหลักฐานชัดเจนขนาดนี้บ่ถือมือนี้ก็ถือมืออื่นบ่ถือมืออื่นก็ถือมือฮื้อพี่น้องผมขอบคุณครับ ว้าว